สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ PIZLOG อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำกล่องพิซซ่าแบบใหม่กันนะครับ นี่คือหน้าตากล่องใหม่ของเรานะครับผมจะออกแบบกราฟฟิตี้อย่างสวยงามนะครับ ด้านหน้ากล่องของเรานะครับ จะมีวิธีอุ่นนะครับผมแล้วก็จะเป็นเบอร์ติดต่อทางร้านนะครับ ด้านนี้ ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับ อันนี้จะเป็น ตัวอักษรโรมันนะครับ ผมเป็นปีก่อตั้งทางร้านครับ ส่วนด้านข้างของกล่องนะครับ จะมีโลโก้ร้านนะครับ แล้วก็สโลแกน ด้านในจะใหญ่สามารถใส่พิซซ่าได้เต็ม ซึ่งต่างจากกล่องเก่าของเรานะครับ ผมจะกล่องเก่าของเราจะเป็น สีดำแบบนี้นะครับ กล่องใหม่ของเรานะครับ จะให้ความสว่างสดใส มีความน่ากินมากกว่ากล่องเก่า มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ สวยไหมล่ะครับ พิซซ่า lover ที่สั่ง Delivery ก็คงได้รับกล่องใหม่กันมาแล้วนะครับ ชอบกล่องกันไหมครับ ขอให้ทานอร่อยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ